สวัสดีครับ ผมฉลามนะครับ เรียกว่าเฟียสก็ได้นะครับ วันนี้ก็เป็นรายการใหม่ของทาง KyoSuay Family นะครับ เป็นรายการเกี่ยวกับอาหารนะครับ ชื่อว่ารายการเฟียสเนียนกรึ๊บนะครับ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆครับทำง่ายๆ เป็นเครื่องดื่ม หรืออาจจะเป็นเมนูอาหารที่สามารถแบบทำตามได้ที่บ้านนะครับ วันนี้จะทำเป็นเมนูอะไรไว้ติดตามกันนะครับ
โอเคครับ เมนูของวันนี้นะครับจะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำคลุกฝุ่นนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีกุ้งแม่น้ำ น้ำตาล เกลือ พริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว พริกแห้งนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายก็จะเป็นผงชูรสนะครับ นิดหน่อย โอเคเราก็จะทำการตัดแต่งกุ้งเป็นขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาหนวด เอาก้าม เอาเปลือกของมันออกนะครับ เพื่อที่เราจะแบบว่าเอาไปทอดได้กินได้อย่างสะดวกสบาย ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการนำกุ้งนะครับมาซับให้แห้งนะครับ ทุกๆตัวนะครับ พอเราซับแห้งทุกตัวเสร็จก็จะทำการผ่าหลังออกนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวกุ้งนะครับสะอาดไม่มีเส้นดำอยู่ที่หลังนะครับ ก็เส้นดำนี่ก็ไม่ควรกินนะครับ เป็นไปได้ก็พยายามมาออกดีกว่านะ มันจะได้สะอาดสะอาดเนาะ ตัวกุ้งเนื้อกุ้ง เวลาเรากินเราจะได้แบบรู้สึกว่ากุ้งมันสะอาดเนาะโอเค แล้วก็ทำกันเลยครับ โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมกุ้งเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาเราจะเป็นการต้มกุ้งในน้ำมันนะครับ นี่ต้มเพื่อให้แบบเก็บความชุ่มชื้นของกุ้งไว้ รสชาติของกุ้งไว้ที่กุ้งนะครับ คือวิธีการต้มในน้ำมันเนี่ย มันจะช่วยแบบว่าให้กุ้งแบบว่าเด้งครับ แล้วก็ชุ่มฉ่ำกว่าใช้น้ำนะครับ ตัวใช้น้ำพอเวลาใช้น้ำในการต้มมันจะมีความรู้สึกแบบ เอ่อมีน้ำของที่เราใช้ต้มครับ มันเข้าไปในตัวกุ้งทำให้ตัวกุ้งมันดูจืดลงอะไรอย่างนี้ อันนี้เราก็เอ่อทอดไป เอ้ย ต้มสิ ทอดอะไรล่ะ เอ่อเราก็จะต้มไปนะครับ ทั้งหมดเลย ต้มทั้งหมดที่มีเลย โอเค เราทอดกันสักครู่นะครับ โอเค พอต้มเสร็จเราก็ชนแก้วก่อนนะครับ เราไม่ต้องสงสัยนะมือปริศนาเป็นมือใครนะครับ โอเค อย่างแรกเราก็ใส่พริกป่นนะครับ พริกป่นยังไงก็ได้นะ แบบเป็นซอง เป็นห่อใหญ่ๆอะไรก็ได้ เราก็ใส่พริกไป โอเค ใส่ไปภาษาตัว โอ้โห ไม่พอ ผมต้องใส่เพิ่มนะ ตอนนี้คือมันไม่พอจริงๆเลยต้องใส่เพิ่มนะ มันต้องเผ็ดๆหน่อยเนาะ ลาบ อันนี้เป็นฝุ่นลาบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ใส่ตามใจชอบนะครับ อยากให้เยอะก็ใส่เยอะ อยากให้น้อยก็ใส่น้อย อันนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะเราจะแบบให้มันเป็นตัวช่วยเคลือบตัวกุ้งนะครับ ให้มันแบบว่าติดติดกับตัวกุ้ง ตัวกุ้งหน่อย ลิ้นเป็นอะไร อ่า ต่อมาเราก็จะเป็นเกลือนะครับ เกลือใส่ ให้พอแบบมีรสชาติให้เค็ม อันนี้ปิดปิดชื่อยี่ห้อไว้ ก็ยังไม่เข้าโฆษณาเข้าได้นะเข้าได้ โอเคเราก็จะใส่เกลือนะครับ โอเค ประมาณนึงให้มันมีรสชาติ ต่อไปก็บือๆไปนะครับ ก็ใส่ไปนิดนึงเพื่อให้แบบรสชาติให้กลมกล่อม โอเคแล้วเราก็คนๆไปก่อน คนให้มันเข้ากันไปก่อนนะครับ โอเค ชิมรสชาติ อืม อ่ะยังยังไม่อร่อย ขาดอะไรนะ โอเค ขาดน้ำตาล ต่อไปเราใส่น้ำตาลนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ให้มันกลมกล่อมขึ้น เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่เค็มเผ็ดโดดๆนะ เอาใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึง โอเค คนชิมใหม่อีกรอบ อ่า ได้ละ ต่อมา เราก็จะทำการ อ่า บีบมะนาวไหม ไม่บีบ ใส่กุ้งก่อนนะ วันนี้เราต้องใส่กุ้งลงไป ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่กุ้งลงไปก่อนเลยทั้งหมด โอเค กลืนน้ำลายกันเลยทีเดียวเชียว แล้วอันนี้ก็เอาตัวผงครับ ราดตัวกุ้งไป คลุกคลุกไป คลุกไปก่อน อันนี้คือการคลุกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำการ เอ่อ เอากุ้งมาเนี่ย เขย่า เพื่อที่จะให้มันแบบทั่วตัวนะครับ นี่เราจะเขย่าแบบนี้ อึ๊บ อึ๊บ เอา เอ๊ะ อันนี้ครับ ว่าเขย่าประมาณนี้ เพื่อที่จะแบบให้มันคลุก คลุกได้แบบว่าทั่วๆนะครับ เราก็สามารถแบบว่าเอาแบบตัวฝาข้างบนมาปิดได้นะครับ ปิดข้างบนแล้วก็เขย่าได้เพื่อที่จะแบบว่า เออ มันง่ายเนาะ ไม่เสี่ยงต่อการหล่นด้วยอะไรอย่างนี้ แต่นี้เราแบบทำเซียนแล้ว โอเค นี่เรา เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์แป๊บ เอามาทำให้ดูว่าทำประมาณไหนนี่ มาปิดข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เขย่า หนึ่ง สอง สาม เขย่าได้แรงๆเบาๆก็ได้ แรงๆก็อาจจะหักหน่อย กุ้งอาจจะเละๆหน่อย แล้วก็เราเขย่าแรง นี่ดูตัวอย่างเละไหมล่ะ เขย่าแรง นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราเขย่าเสร็จ ฝุ่นเราก็จะคลุกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตอนนี้มันขาดเปรี้ยว เราก็จะต้องใส่มะนาว สักกีบนึง เพิ่มกลิ่นมะนาว แล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะครับ ใส่ประมาณนี้ไปก่อน โอเค ใช้ได้ หน่อยนึง โอเค ก็ประมาณนี้ เราก็ต้องใส่ประมาณนี้นะครับ ให้มันมีรสชาติของมะนาวนิดหน่อย อ่า แถมให้อีกอันนึงเดี๋ยวไม่เปรี้ยว ที่จริงแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะมะนาว ถ้ามีแบบมันจะมีเกลือครับ เกลือที่เป็นแบบว่าเกลือมะนาวที่มันจะแบบเกลือรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย แล้วเราเขย่าอีกทีนึง โอเค ให้มันเข้ากันนะครับ เขย่าให้มันเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เมนูของเรา มันจะมีกลิ่นหอมมะนาวนิดนึงนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการจัดจานนะครับ ก็เอาตามใจชอบเลยเนาะ ส่วนผมก็จะแบบเน้นแบบว่าเรียงเรียงตามให้หัวไปทางเดียวกันเพื่อมันแบบว่าดูดีหน่อย อาจจะแบบมีการเอากุ้ง โอ้ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจมันหล่น เนี่ยเห็นไหมการเขย่าแรงนะกุ้งเละไม่สวยนะค่อยๆเขย่าดีกว่า อ่าไอตัวที่หางหาย ไม่มีกุ้งส่วนประกอบสักตัว โอเคก็จะมี ตัวกุ้งพยายามจัดให้แบบว่าหัวมันชนกันก็นะครับชนกันแล้วจะดูแบบสวยหน่อย นี่นะใส่มะนาวไปลงไปให้มันดูมีสีสันเพิ่มสีสันไปนะครับ มาเช็ดจานก่อน เช็ดขอบจานให้เรียบร้อยให้มันดูสะอาด โอ้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอากุ้งด้วย โอเคพอมันเรียบร้อยอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาตัวพริกเนี่ยที่เราเราไปทอดมานะพริกแห้งที่เราไปทอดเอามาโรย โรยตัวหน้าให้มันดูแบบเออจัดจานนิดนึงจัดจานเอยอะไรเอยให้มันดูสวย โอเคเรียบร้อยอ่ะใช้มือจับไม่ได้ละแต่มันดูสกปรกอ่าเราต้องใช้แบบที่คีบหน่อย ดูเอ้ยสะอาดอยู่อะไรเงี้ยแต่ครับตอนทำก็ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นี่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่โอเค นี่นะครับก็จะเป็นเมนู กุ้งคลุกฝุ่นของเรา โอเคอ่ะชนอีกรอบ อีกนิดนึงกำลังดี นี่นะครับ intro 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 ปึ๊บปึ๊บดอลลี่ฮึบพับดอลลี่ไป
โยโออืมอืมเออโย โยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
ไปไปฮึบดอลลี่ โอเคไป ฮึบฮึบฮึบโอเคชนอีกทีนึง
ทะเล Oh my god! Wow!
ต้อง
ทะเล